สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับความที่ช่องคาม Channel นะครับนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับครูอาร์มก็มีโปรแกรมนะครับ ที่จะพาน้องๆนะครับ น้องเจ๊กน้องเฟิร์นนะครับ วันนี้พวกเรานะครับจะไปเที่ยวที่น้ำตกซำไทรนะครับ อยู่ที่ตำบลกระทอมนะครับ บ้านกระทอมนะครับ ซึ่งเป็น น้ำตกอีกแหล่งหนึ่งของอำเภอขุนหาญที่มีความสวยงามและน้ำใสนะครับ เป็น ทางขึ้นไปวัดภูดินสอด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บบรรยากาศรายละเอียดความสุขความสวยงามของธรรมชาติอีกที่หนึ่งครับที่น้ำตก ซำไทรนะครับผม เดินทางกันเลยนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เราแวะเติมน้ำมันนะครับ อยู่ที่ปตท.อำเภอขุนหาญนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งนะครับผม วันนี้แดดนะครับครูอาร์มก็เลยต้องหาผ้าคลุมหน้านะครับผม ครับก็ขณะนี้ก็ใกล้สู่น้ำตกซำไทรแล้วนะครับผม ทางนะครับผ่านขึ้นวัดภูดินสอนะครับ ครับผมและแล้วพวกเราก็นะครับมาถึงที่น้ำตกซำไทรนะครับ ทางขึ้นวัดภูดินสอนะครับออยู่ที่ บ้านกันทอมนะครับตำบลกันทอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษซึ่งวันนี้ถือว่าน้ำเยอะไหมน้ำเยอะมากครับใสไหมก็ใสพอปานกลางนะครับ เพราะว่าเนื่องอาจจะฝนตกเมื่อวันก่อนๆนะครับสีน้ำขุ่นเล็กๆน้อยๆตามที่เราเห็นนะครับข้างหลัง เนี่ยนะครับผม ทางนี้ก็เป็นทางนะครับขึ้นวัดภูดินสอนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆตรงนี้กันเลยนะครับ อีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ครูอาร์มแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาตั้งแคมปิ้งนะครับ มากินข้าว พาลูกหลานมาเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าที่เล่นน้ำอ่ะมันมันก็กว้างครับ มันก็กว้างมันเล่นได้อยู่ครับผมแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเล่นนิดนึงนะครับผม เราก็มากับ น้องเจ๊กน้องเฟิร์นนะครับผม นี้ ซึ่งเราจะเดินเล่นนะครับ น้ำเย็นมากๆเลยนะครับผม น้องๆเขาก็ถ่ายคลิปนะครับ ลงช่องนะครับ เอ่อเจ๊กสามัญชน Channel นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ น้ำเย็นมากๆครับ สุดยอดเลยอำเภอขุนหาญนะครับเอ่อน้ำตก มีเยอะมากๆหลายที่เลยนะครับ สำหรับคนที่ อยากมาท่องเที่ยวก็มาได้นะครับ ในวันหยุดนะครับ ต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสะพานเหล็กเอาไว้เดินข้ามยามน้ำมันเยอะนะครับ ขึ้นไปวัดภูดินสอนะครับ ข้างหน้าก็จะมีป้าย หินบอกนะครับว่า เป็นวัดนะครับ ภูดินสอนะครับผม นะครับ วัดภูดินสอนะครับ ก็เป็นทางขึ้นไปอีกประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรครับ เดี๋ยวความจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ พอดีว่าซื้ออาหารมาหมามันก็มาเวียนมา <laughs> กวนมาหานะครับ ต้องใช้ นะครับความระมัดระวังในการเดินนะครับผม ก็ซื้อว่าถือว่าน้ำมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ นะครับผม ความก็จะเดินเล่นนะครับ น้ำใสนะครับ สุดยอดเลย น่าเล่นมากๆครับ บรรยากาศนะครับเริ่มครึ้มนะครับแดดไม่ร้อนนะครับวันนี้ แต่เสียดายน้ำไม่ค่อยใสมากเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้นะครับ น่าเล่น ครับ เราก็เตรียมของกินนะครับมาเยอะเลยนะครับวันนี้ นะครับ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวัดภูดินสอนะครับข้างหน้าอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนะครับผม เรามาแล้วเราจะเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดครับจะขึ้นไปดูนะครับวัดภูดินสอนะครับผม ถือว่าร่มรื่นมากเลยนะครับต้นไม้เยอะนะครับวัดป่าภูดินสอ นี่ก็เป็นศาลานะครับ วัดนะครับ อ้าวฝนมานะครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง นะ บรรยากาศวัดนะครับ เป็นศาลาไม้นะครับใช้เสาแบบต้นใหญ่เลยนะครับ บริเวณตัวศาลานะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมากราบไหว้สักการะนะครับ วัดนะครับ ถือว่าร่มรื่นร่มเงามากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้พระนะครับผม